ที่ปีใหม่ไม่มีอะไรดูมันอ้วก
อ้วกแล้วเหรอ ใช่
น่าสมเพช
แต่นี่ก็อ้วกนะ ไป
ไปไหนได้ไป
กูไก่
ไปเนี่ยไปด้วยกัน ตัวเองก็อยากดูไก่งวง
ไก่เหรอ
เขาเห็น ขวัญเขาเห็นห่านเหมือนไก่งวง
เอ๊ะก็ร้องอย่าไป
ห่างห่างห่างเขาบอกห่างห่างพี่เจเข้าไปทำไมเดี๋ยวแกโดดเขาไม่เข้า นะพี่ตัวเอไม่ฟังฮะ
แต่เล่นกีตาร์ที่เรือหนูอาร์นะ
อ่ะห่างห่างห่าง ไป
เรามากี่ชั้นแล้วเนี่ย น่าจะมา100
เตโย
โอ้ย เหนื่อยใช่ไหม ว้าว สวยอ่ะ เอ๊ะอย่าไปไกลมากนะ เอ๊ะบอกป๊าป๊าหน่อย เอ๊ะมีอะไรอ่ะ
ไม่ต้องวิ่งลูกไม่ต้องวิ่งมันจุบจุบจุบไม่ต้องวิ่งลูก เดินธรรมดา
เอ๊ะอะไรมีอะไร
เดี๋ยวไม่มีลาดิ นู่นข้างล่างนู่นตรงรถ นู่นตะโกนนี่ไม่มีลา ตะโกนนี่ บ๊ายบาย ไม่ต้องวิ่งนะ
เอ๊ะมีอะไรอ่ะ อะไรอ่ะ มีทางเหรอ ไปไป เดี๋ยวไปบนหัว
ไหนไหนพี่เจอยู่ด้านบน
เฮ้ย เดินตามไปหา
ไป ตัวเอวกลับแล้วเขารออยู่ปะ เดี๋ยวได้กลับเลยมันไม้มันเก่า พี่เจเอลดูดีๆนะมา ไม้มันเก่าอยู่ไม้ไผ่ รอพี่เจเอลก่อน พี่เจเอลเดินช้าๆนะครับ
โอ้ my god
อย่างนี้มันมี เดินข้างๆนี้พี่เจเอล
เขาเรียกว่าอะไรเนี่ยเขาเรียกว่าเรือ นะคะเขาเรียกว่าเรืออะไรเหรอ
เรือโนอาห์เรือพระเจ้าลูก
ก็เคย ลุงหมิงเจลเคยไปแสดงเล่นกีตาร์แล้วก็ร้องเพลงที่เรือโนอาอีกอันนะ
เนี่ยเล่าให้ฟังหน่อย
อืม
จำไม่ได้แล้ว
อ้าว อุ้งแง อุ้งแง อุ้งแง
โจ
ไปเดี๋ยวช้าลูกเดี๋ยวรอบ้านด้วย เดี๋ยวกันเถอะเจ๊
Oh my god.
เดี๋ยวไปไหนล่ะรถไปไหนอะ
น่าจะออกไปข้างนอกเหรอ
ไม่ใช่ไวไป น่ะอยู่อย่างเงี้ยอยู่ที่โต๊ะเนี่ย
ไหนอะ โต๊ะไหนอะคะ
เนี่ย
ฆ่าฉันให้ตาย
Like, share, subscribe, and get notification.